สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็มาทักทายกันนะครับกับ คลิปนะครับทางช่องผู้ชายขายเหรียญก็ ช่วงนี้นะครับเหรียญก็จะเข้ามาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ทำคลิปรับซื้ออยู่เรื่อยๆแล้วก็พยายามหาเหรียญมาขายเรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็ติดตามกันก่อนละกันนะครับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็คือใครที่ต้องการจะซื้อเหรียญก็ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ ไลน์ ID ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไลน์ ID นะครับต้องการซื้อเหรียญติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกัน ย่อยๆแล้วกันนะครับเหรียญย่อยๆนะครับผมมี เหรียญ1บาท สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเป็นเหรียญในแพ็คเดิมนะครับถุงของกรมธนารักษ์นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2564 นะครับเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็เผื่อว่าใครสนใจนะครับต้องการที่จะเก็บนะครับก็คืออยู่พื้นที่ห่างไกลอะไรแบบนี้นะครับไม่สะดวกที่จะไปแลกที่กรมธนารักษ์ก็ สั่งก็ได้นะครับสั่งก็ได้ผมมีมาแบ่งปันนะครับ1ถุงนะครับเหรียญกษาปณ์ เหรียญกษาปณ์1บาทจำนวน100เหรียญนะครับ100เหรียญนะครับถุง1บรรจุ100เหรียญผม ขายถุงละ110บาทนะครับถุงละ110บาทนะครับเผื่อว่าใครต้องการที่จะซื้อไปเก็บสะสมนะครับเก็บบางคนเขาเก็บนะครับพศละถุงพศละถุงนะครับปี ออกมาตั้งแต่ปี61นะครับ6ของในหลวงรัชกาลที่10นะครับปี61 62 63อะไรแบบนี้เก็บไปปีละถุงนะครับเป็นสภาพแบบนี้นะครับก็ ไม่ได้เก็บทุกคนนะครับอันนี้คือบางคนนะครับที่เคยมีสอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้ก็คือผมได้มานะครับได้มา10ถุงนะครับ ก็ขายถุงละ110บาทนะครับเหรียญค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับค่าส่งนะครับค่าส่ง50บาท EMS นะครับทุกรายการมีค่าจัดส่ง50บาท EMS นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสั่งหลายๆถุงนะครับเหมือนกับว่า สั่ง2ถุงนะครับก็คืออาจจะมีการก็คือบวกค่าน้ำหนักเพิ่มไปนะครับเหมือนถุงเดียว50นะครับสั่ง2ถุงก็ค่าส่ง60นะครับเพราะว่าบวกค่าส่งไปอีกถุงละ10บาทนะครับถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับสั่ง3ถุงก็70บาทนะครับบวกไปอีกบวกค่าส่ง ถุงละ10บาทนะครับอันนี้คือมารีวิวให้ดูนะครับแล้วคราวนี้อันนี้เป็นเหรียญ1บาทปี664นะครับเผื่อว่าใครสนใจต้องการจะซื้อไปเก็บสะสมนะครับถุงละ110บาทนะครับ ผมมีเหรียญนะครับเหรียญนี้เอามาแบ่งปันกันนะครับเป็นเหรียญ5บาทปี46นะครับแต่ว่าสภาพไม่สวยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ชัดไหมเนี่ย ดูแบบนี้ก็น่าจะชัดนะครับไม่ต้องส่องกล้องนะครับ ถ้าส่องกล้องมันจะขยายเกินไปนะครับดูแบบนี้แล้วกันนะครับเหรียญ5 บาทปี46สภาพผ่านการใช้งานนะครับสภาพสึกนะครับอันนี้ดูเหรียญให้ชอบก่อนนะครับสภาพสึกนะครับด้านหลังก็คือสึกแบบนี้นะครับ5 บาทปี46นะครับแล้วก็อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ขายเหรียญละ200 <laughs> ผมซื้อมา150นะครับผมขาย200นะครับเหรียญละ200 บาทนะครับค่าส่ง50นี่นะครับเหรียญ5 บาทปี46สภาพ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นรอยชำรุดนะครับเผื่อว่าใคร พอที่จะซื้อไปเก็บได้นะครับมีเหรียญเดียวนะครับเหรียญชำรุดนานๆจะมาสักเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้200นะครับ200ค่าส่ง50นะครับเหรียญ5 บาทปี46มี FC ทักมาสั่งเหมือนกันนะครับสั่งซื้อเหรียญ5 บาทปี46แต่ว่า เหรียญสภาพนี้ผมท่านซื้อไปเก็บสะสมก็คือ ผมไม่ได้เสนอขายนะครับก็เลยเอามาลงในคลิปนี้นะครับนี่นะครับเหรียญละ200 บาทนะครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญสุดท้ายไปแล้วนะครับเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2564นะครับ เหรียญนี้พระเศียรขวางนะครับเอามาแบ่งปันแล้วกันนะครับเพราะว่าเหรียญเข้ามาน้อยช่วงนี้นะครับเหรียญเข้ามาน้อยนะครับเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2564นะครับพระเศียรขวางเหรียญนี้ขาย500 บาทนะครับ500ค่าส่ง50 EMS นะครับมีเหรียญเดียวนะครับขวางสวยๆแบบนี้นะครับปีพ.ศ. 2564นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้500 บาทนะครับค่าส่ง50นี่นะครับอันนี้ก็ปี64นะครับ เผื่อว่าใครจะซื้อเอาไปแกะแล้วก็คัดนะครับเผื่อว่าจะเจอเหรียญพระเศียรขวางแบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะเจอพระเศียรตรงนะครับแต่ว่าโอกาสเจอค่อนข้างจะน้อยสักนิดนึงนะครับเผื่อว่าใครที่ชอบลุ้นนะครับก็อันนี้คือเป็นแพ็คกลมนะครับ เป็นแพ็คกลมนะครับก็ลองเลือกลองซื้อไปคัดดูก็ได้นะครับเผื่อโชคดีนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มี3รายการนะครับเหรียญนี้1 บาทปี64ถุงละ110 บาท5 บาทปี46 200นะครับเหรียญละ200เหรียญนี้พระเศียรขวางเหรียญละ500 บาทนะครับก็มีแค่นี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปกับช่องผู้ชายขายเหรียญคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ